ตายตายตาย
ทำได้ไหมหรอ
นั่งนะคะขอนั่งค่ะ
เอาไหมอ่ะ ไม่เห็นมีใครเอาอ้นอ่ะ
อ้นง่วงเปล่า
เอาใครบ้างเอาอ้นไหม
อ้นไหมคืออะไร
อ้นง่วงไหม
ไม่ง่วงครับ ตื่นแล้ว
พี่หญิงอย่าบังพี่หญิง
เราอยู่เกาหลี
โอ้ยเปิดหน้ากล้อง
อ้นเก๊กเลย เดี๋ยวเอาน้องไปถ่ายตรงนู้น
จะเป็นลมต้นไม้เพื่ออะไร
นู่นนู่น ยิ้มใหม่
โอ้ยมันชอบหน้าเกรียน
พี่เมย์ค่ะ ถ่ายไหนน้องอยู่ไหนอ่ะมานี่ลูก อ้นไม่เอาใช้งาน แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
โอ้ยนั่งใช้ชอบเนียนชอบเกียน นี่ไงคู่อ้น
พี่อ้อก่อนอ่ะพี่เดี่ยว
อ๋อ อ้นไปบอก
มานิ่งครับอยู่นั่นแหละครับ โอเคนะ
อ้อนอ้อนนั่ง
โอเคมาปึ๊บ ได้ตาม character ครับ โอเค ปึ๊บ ข้างเดียว โอเคปึ๊บ เดินหน้ามาสองก้าวปึ๊บโอเคพอปึ๊บ บิดนิดบิดตัวบิดตัวโอเค ดีนะ ดี เท่เลยโอเคครับ ก้มหน้าลงนิดเดียวปึ๊บพอ มือที่อยู่กระเป๋านะปึ๊บ
พี่เดี่ยว3 วิ
ปึ๊บได้เลยปึ๊บโอเค เอามือขึ้นมาข้างนึงปึ๊บจับชายเสื้อไว้โอเคก้มหน้าลงปึ๊บบล็อก ดีนะ โอเคไหมเอ็นนิดเดียวเอ็นนิดเดียวเอ็นนิดเดียวโอเคถูก ขอบคุณครับ
ในแบบตัวจริงเลยเนี่ย ในแบบตัวจริง
สวัสดีครับ
โอ้สุด
อวยกันเอง
โอเคมาเยี่ยม
เตรียมพร้อมค่ะหนู
ตัวสูงไม่พอ
ใช่ค่ะเตี้ยค่ะ
อ้น
อันนี้ใคร
ต้องเดอะสตาร์ค่ะ
ฮะ
อ้นเดอะสตาร์ค่ะ
อ้น
อ้นใหม่ค่ะ เป็นนักร้องก่อน เป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักแสดง
เรื่องแรกอ่ะ
เรื่องแรกค่ะ
อ๋อโอเค
ติดตามด้วยนะคะ
ถ่ายหนังเรื่องแผลเก่าแล้ว
ขอ
ตอนนี้อยู่เล่นแผลเก่า
ขอถ่ายหน่อยโพสไปเลยจ้ะโพสไปเลย หนึ่งสองเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอามา นี่จ้ะพร้อมหนึ่งสองโพสไปเลยโพสไปเลยหนึ่งสอง
ไม่รู้จะท่าไหน
ดีโพสเลยดี เอาหล่อที่สุดหนึ่งสอง
หล่อทุกท่า
โอเค
หายากแล้วครับ
หล่อที่สุด
ยากใช่ไหม
ในแบบยังอายเลยเนี่ย
พี่เมย์ครับเสร็จแล้วครับ อ๋อยังไม่เสร็จครับ
ยิงเดินมาหารีเฟกหน่อยค่ะ ดูแลกันนะแกจะรวยแล้ว มีเรื่องเคลียร์นะเลย มีเรื่องเคลียร์นะ มีเรื่องเคลียร์นะ
น้องสาวเนี่ยหนู ร้อน เป็นคนสอง โบ๊ะมาเยอะเนี่ย ไปดิไปสอง
ต่อแล้ว โอเคก้มหน้านิดเดียว ได้แล้วนะก้มหน้านิดนึงนะหนึ่งสอง ทีนึง รูปนะ บิดไหล่เยอะหมุนตัวเยอะเลยบิดอีกทั้งตัวเลยอีกหันไปเลยค่ะโอเค โทษทีค่ะ ดี ดีนะ ได้เลยค่ะแค่นั้น นิ่งให้พี่นิดเดียวหนึ่งสองดีนะ ก้มหน้านิดนึงอย่าเงยหน้าเยอะ โอเคค่ะ สุดท้าย เดี๋ยวนะปล่อยมือลงนิดเดียวจะดีเหรอแค่นี้นิดเดียวเอาแค่หน้านิดเดียว มาค่ะ โอเคได้เลยนิ่งก้มหน้านิดนึง ได้แล้วนะนิ่งเลยนะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มีแล้วนะ
ยกไหล่นิดนึง
ลองคน
เอาเลยเอาเลย
ครับ
ต้นค่ะเดี๋ยว
โอเคสวยๆสวยที่สุดแล้วหนึ่งสอง
เดี๋ยวปิดฝั่งนี้
ผมยืนใกล้ๆนะ
ไม่ตอน
ยืนใกล้ๆแสงหน่อยหน้าดำ
ขอบคุณค่ะ น้องครับหนูบิดตัวเข้าหา reflect เยอะๆนะ หมุนหน้าเข้าหา reflect เยอะๆอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคพี่โค้ดแค่นี้เอง เท่ๆนะ ดี ทีหนึ่ง สองลูกสุดท้าย เปลี่ยนมือข้างนู้นได้ไหมคะ โอเค ก้มหน้านิดเดียว แล้วมือขึ้นแบบเมื่อกี้นิดนึงแล้วหน้านิ่งๆเลย โอเคแค่นั้นเอง เท่ๆนะ
สองคนนี้คู่กันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คู่กันค่ะ
เดี๋ยวขอมองที่นิดนึงถ้าแบบเมื่อกี้โอเค เอามือขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหมโอเคนะคะ ขอยิ้มยิ้มด้วยเอาแบบหล่อๆโอเคงั้นค่ะ
แบบหล่อ
หล่อหายากหน่อยนะ
หล่อแล้วแหละนั่นแหละงั้นแหละหล่อโอเค
อะไรวะ
ครับ
เดี๋ยวกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
หล่อเข้มไงลูกอย่ายิ้มแหย่
ตัวนี้ครับตัวนี้
มาคู่
โอเคครับปิดอีกครับปิดอีกโอเคครับผมได้นะครับ ดีครับ นี่ขอน้มตัวมาทางผมนิดนึงครับ น้มตัวมาน้มตัวมาครับผม ยิ้มมุมปากครับ ดีครับ1 2แป๊บนึงนะครับ1 2มือขึ้นมือขึ้นครับ มืออีกข้างหนึ่งชี้มาที่กล้องนิดนึง แล้วผม ยิ้มยิ้มยิ้ม ครับ
คู่เลย
โอ้เนี่ย
แซ่ตัวไม่อยู่ร้อน
เออ
มาของนี้ก่อนเลย
ยิงก่อนแล้วกัน
โอเคนั่นแหละ
คิดผิด
เออจริง
เห็นไหมบอกแล้วว่า
โอเค
เสร็จแล้วเดี๋ยวหันมานะคะทีละกล้องนะเดี๋ยวนะ1 2
โอเค
ขอกล้องนี้นะคะกล้องอื่นค่ะ
มาไหนอะเราไปก่อน
กล้องนี้นะครับ นี่ขอมือข้างขึ้น โอเคไม่ต้องไม่ต้อง1 2 3
ไม่อยากหัวเราะ
ขอโทษครับ
พิงจับที่ผม โอเค เปิดโปรผมข้างนี้ โอเค1 2 3โอเค
เสร็จแล้วมองมากล้องพี่เมย์หน่อยกล้องพี่เมย์หน่อย1 2โอเค
โอเค
โอเคโอเค
โอเคมา โอเคมาโอเคมา
อยู่ไหนล่ะ
โอเคมา
น้องตอนนี้อยู่ไหนนะ จะพาไปไหน
มาแล้ว
ไม่ได้ไปอ่ะ
เอา step ให้เอา step แล้วแต่ข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้ step ให้ไป เก๋ๆนะขอเก๋ๆนะ
อ้าว
เอาเหรอ ถูกต้องถูกต้องใช่เลย มา
แฟนคลับข้างหน้าระวังบังกล้องพี่เขานะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแบ่งกัน
ถ่ายได้ระวังบัง
โอเค เข้าไปใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีกโอเค อ้อนมือขวาปุ๊บเอวมือนู้นปุ๊บดึงเข้ามาโอเคถูกต้อง ดีมากเก๋ๆนะ
พี่ยุเป็น
โอเคถูกต้อง
พี่ไข่
อย่าเขินดีปึ๊บดีนะอ้นสองมือเลยเหมือน compose มันจะเหมือน dance อยู่แล้วอุ้มไว้แล้วบิดจับบิดกลับมานิดเดียว โอเคถูกนั่นแหละถูกต้อง
ใจเย็นใจ
อีกทีโอเคโอเคแล้วทิ้งเข้าไปใหม่เบาๆปึ๊บเข้าไปเข้าไปเข้าไปโอเคถูก ดีนะสองรูปนะปึ๊บ ดี สุดท้าย ขอบคุณครับ
ขออ่านนิด
กล้องอา
น้องผู้หญิงชื่ออะไร
น้องพี
พิมอยู่ข้างล่างพิมอยู่ข้างล่างแล้วก็กลางขา
ขอนึกก่อนนะ
แล้วจับอันนี้ให้อาโอเคนิ่งๆ โทษนะ
พี่หญิงไปไหนแล้วเนี่ย พี่ยุ
อารมณ์นั้นแค่นั้นจะเล่นเยอะเดี๋ยวนี้มันออก เอวคดนิดนึงนางเอก ถูกพระเอกโทษพระเอกวางขาให้สวยนิดนึง อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้โอเคนั่นแหละแล้วก้มหน้าให้อานิดนึงนิ่งโอเคนิ่งครับพร้อมแล้วมองอา ดีแค่นี้อะไรอยู่แล้วสวยงามดี ตอนนี้พระเอกโทษยกสูงตัวสูงตัวสูงเท่ๆเลยโอเคแล้วจับตรงนี้นิดนึงก็ได้ จับแล้วโยกตัวมาหาอา นิ่ง ทิ้งไหล่ลงนิดนึงโอเค ความรู้สึกของนางเอกเหมือนมือที่จับที่ไหล่เราอะนะสัมผัสได้นิดหนึ่งหนึ่งสองหาดีพระเอกไม่ยิ้มพระเอกเข้มๆเหมือนหลอกเขาเหมือนแกล้งเขาอะจับบีบตรงนั้นนิดนึงก็ได้หนึ่งสองดีถูกต้องพระเอกหันหน้าทางนี้นิดนึง โอเคเงยหน้าอีกนิดนึงสุดยอด
ย่า
หนึ่งสองเอาใหม่หนึ่งสอง ตาเราอย่าเสียนะแต่เรามีความสุขด้วยนะแบบ นิดนึงโอเคพร้อมอย่าเยอะนะคะ เดี๋ยวแก้มแสดงความรวยเยอะไปหนึ่งสองดีอีกนิดเดียว โอเคตอนนี้เฉยๆได้แล้วนิ่งๆนะคะ มือข้างนี้เท้าเอวให้อาครับโอเคครับแล้วจับไปอย่างนั้นหนึ่งสองดี ขอบคุณครับ
แป๊บนึงอ่ะ ขอยืมซับหน้าน้องทีหน่อย
น้องเลยนะ
ลองไหม อ้น
โอ้โหขอบคุณครับอาจารย์
เออ
แดงซื้อแล้วนะ
เดี๋ยวขอสองลูก
อุ้ยไม่ได้ถ่ายแล้ว
ถ่ายที่ไหน
ถ่ายแล้ว
ถ่ายตรงไหน
นี่
เอาไม่ใช่ค่ะอย่าเพิ่งถ่าย
โอเค
ทำไมอ่ะบอลเว้ย บอลเว้ย
เหงื่อออก
เดี๋ยวก่อน ขอให้อาที่หลังพี่หอม
ใช่ไหม
โอเคนะ
เห็นหน้าปะ
ยิ้มทั้งคู่นะครับ โอเคครับหนึ่งสอง ดีครับ ได้ครับ น้องหญิงเอียงแก้มหาเขานิดนึงเอียงแก้มหาเขาปัดถุงเขานิดนึงโอเคครับผม ข้างหลังนิดนึงครับ โอเคนะครับ โอเคครับหนึ่งสอง
เอาดิอ้าวโอ้โหอะไรมาเลย
มือ
ให้อาก่อนเลยมาอาก่อน
ครับผม
ขอบคุณครับ
ดึงแล้วดึงเข้ามาแล้วเอียงแก้มหาเขานิดนึงโอเคครับ ดีนะครับหนึ่งสอง ครับ
เอามากล้องนี้นะคะหนูโอบเอวเลยค่ะ โอบเอว ให้เห็นเลยเอามือโผล่มาข้างหลัง โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ได้แล้วนะเดี๋ยวนะคะโทษทีนะคะ ดีค่ะ พิงค่ะพิงเอาแก้มเข้านิดเดียว โอเค
ได้เลย
ดีนะคะหนึ่งสอง เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะหนึ่งสองพิงบิดหน้านิดเดียวแล้วแก้มเข้า แล้วปล่อยปากนิดเดียวไม่ต้องยิ้มเอา โอเค ดี ได้แล้วนะ
โทษนะน้องอุ้ย
อมยิ้มให้
โทษนะน้อง จ้าจ้าอาเห็นแล้ว
สุดท้าย ขอบคุณค่ะ
ร้อยนะครับ เดี๋ยวของคู่กันหรอเลย มา ไม่ต้องจับมือก็ได้ลูก โอเคไป
เอานี่มาสองรูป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  เอาสองรูปสองรูป
มวย
เอาดีได้ นางเอกชะโงกหน้านิดนึง หนึ่งสองดีอีกรูปหนึ่ง ขอบคุณจ้า
เอาสัมภาษณ์ลูก น้องพิง ไปนั่งพัก